ดินเหนียวนะครับ โคนนะครับ มาปิดช่วงมันสิมีรูช่วงระหว่างฝากับ แกนกลางนะครับ ที่เราเจาะบ่ให้แก๊สมันรั่วออกนะครับ เซฟไว้นะครับ แล้วข้างบนนี่ เราก็ใส่ดินอีกทีหนึ่งครับ ให้มันคุมความร้อนได้ดี ฉนวนบ่หยังมากมายครับสังกะสีเก่าครับ เราบ่ต้องไปใส่ไฟเบอร์เซรามิก สังกะสีเก่าครับบ้านๆเฮ็ดบ้านๆครับแล้วก็ขี้ตม ดินเหนียวครับอุด บ่ให้ความร้อนมัน กระจายไปหลายครับ นะครับพ้อกันอีกทีหนึ่งครับ ตอน ติดเตานะครับ ครับผมตอนนี้ ไม้คายแก๊สแล้วนะครับ จะเป็นเปลวไฟลุกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ต่อไปก็สิแห้งกว่านี้ครับแห้งขึ้นเรื่อยๆ ล่าง ประมาณนี้นะครับ แก๊สก็สิส่งลงมาจากท่อแก๊ส มาถึกไฟอยู่ข้างล่างครับ แล้วก็กลายเป็นไฟอีกทีหนึ่งขึ้นไป แกนกลางท่อใหญ่นี่ครับ กลางคืนจะเห็นชัดกว่านี้ครับ นี่กลางวันไม่ค่อยเห็นไฟปานใด ข้อดีของเตานี่คือ แต่ไม้เริ่มคายแก๊สแล้วก็ บ่ต้องเฮ็ดหยังอีกแล้วครับรอให้เขาดับ เอง บ่ต้องไปปิดเตาบ่ต้องไปหยังครับ แก๊สหมดเขาก็สิดับตัวของเขาเองครับ เดี๋ยวมาพ้อกันตอนอีกเปิดเตาอีกทีหนึ่งนะครับ